และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากการเข้าไปดูคลิปของคนอื่นเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีคอนเทนต์นะครับ หรือว่าคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะครับ คอนเทนต์นี่ก็บางทีก็สำคัญนะ สังเกตดูนะครับ ช่องที่ดังๆนะเขาทำคอนเทนต์แบบออกมาเนียนตามาก การที่เราไปดูคลิปของคนอื่นเนี่ย ถ้าเราคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออก เราก็สามารถเอาคอนเทนต์ของเพื่อนมาเล่นได้ มาปรับปรุงได้ แต่ไม่ใช่ว่าเอามาทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ EP นี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ สำหรับ EP นี้จะมาพูดถึงเวลานะครับ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนชาว Reels แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ 3 อย่างเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกันนะครับ ทำไมมันถึงเกี่ยวข้อง ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเพจนะครับ ตอนนี้เพจเพิ่งสร้างใหม่ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ เรื่องเวลาในการทำคลิป Reels นะครับ มันสำคัญตรงไหน ก็คือหลังจากที่เราโพสต์แล้วอ่ะเราต้องใส่ใจมันนะครับ ไม่ใช่บางคนโพสต์แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วแต่ว่ามันจะเป็นไปยังไงนะครับ จริงๆแล้วหลังการโพสต์คุณต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง ต้องสังเกตก่อนนะครับว่าเพื่อนใน Facebook ของคุณมีเท่าไหร่ ผู้ติดตามมีเท่าไหร่นะครับ การที่จะให้คลิป Reels เรามียอดการดูเยอะๆ มันต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะครับ ลำพังเพื่อนในเฟซเรามันไม่เพียงพอ หลังจากการโพสต์แล้วเราต้องเริ่มสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนชาว Reels นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดูคลิปของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการไปกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ตามที่หลายๆท่านออกมาแนะนำนั่นแหละครับ สิ่งที่ได้มาจากการไปดูคลิปของคนอื่น เราก็จะได้มีผู้ติดตามรายใหม่ขึ้นมานะครับ คนที่เราไปกดไลค์กดติดตามเขา เดี๋ยวเขาก็เห็นคลิปเรานะครับ อันนี้เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ กับเพื่อนชาว Reels ด้วยกันนะครับ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากการเข้าไปดูคลิปของคนอื่นเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีคอนเทนต์นะครับ หรือว่าคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะครับ คอนเทนต์นี่ก็บางทีก็สำคัญนะ สังเกตดูนะครับ ช่องที่ดังๆนะเขาทำคอนเทนต์แบบออกมาเนียนตามาก การที่เราไปดูคลิปของคนอื่นเนี่ย ถ้าเราคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออก เราก็สามารถเอาคอนเทนต์ของเพื่อนมาเล่นได้ มาปรับปรุงได้ แต่ไม่ใช่ว่าเอามาทั้งหมดนะครับ เอามาแค่แนวทางเฉยๆ แล้วเราเอามาปรับปรุงกับของเรา ไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำคลิปอันนั้น เราก็ทำตามหมดเลย อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เราเอามาดัดแปลงเนาะ ดูคลิปคนอื่นเยอะๆเนี่ย มันเป็นการสร้างคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์และก็คอนเทนต์แนวใหม่ๆนะครับ บางทีคอนเทนต์ของเรามันอาจจะซ้ำไปซ้ำมา เพราะฉะนั้นการดูคลิปของคนอื่นมีประโยชน์หลายอย่างครับ และประโยชน์อีกหนึ่งอย่างสำหรับการดูคลิปของคนอื่นนะครับ ก็คือ ดูมุมกล้องครับ บางทีเรามือใหม่เนาะ เรามือสมัครเล่น เราต้องดูมุมกล้อง เราอาจจะถ่ายออกมาไม่สวยเหมือนเขา เวลาเราดูคลิปเขาลองดูมุมกล้องนะครับ มุมกล้องของแต่ละคนแต่ละคลิปที่เขาถ่ายออกมา จากที่เราถ่ายคลิปไม่เก่ง ถ้าเราดูเยอะๆ เราอาจจะเก่งขึ้น เราอาจจะเป็นมืออาชีพนะครับ ที่ผมว่ามาเนี่ยคือมันต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้เวลาหลังจากที่คุณโพสต์คลิปไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการไปดูคลิปของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการไปศึกษาหาความรู้ในการทำคลิป ไม่ว่าคือหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้ผมถึงว่าถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ ถ้าคุณคิดจะทำแบบสนุกๆทำตามกระแสเขา อันนั้นคุณก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างรายได้ เพื่อที่จะเอาเงินของ Facebook คุณต้องขยันกว่านี้ คุณต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามนี้ก็สำคัญ ก่อนอื่นผมขอแยกผู้ติดตามออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ นั่นก็คือผู้ติดตามถาวรกับผู้ติดตามชั่วคราวนะครับ ผู้ติดตามถาวรหมายถึงอะไร ผู้ติดตามถาวรก็คือ คนที่มาติดตามเราด้วยความสมัครใจนะครับ เขาเห็นคลิปเราแล้ว เขาสนใจในคอนเทนต์ของเรานะครับ เขาชื่นชอบในการถ่ายคลิปของเรา เขาก็มาติดตามด้วยความสมัครใจนะครับ อันนี้คือผู้ติดตามถาวรนะครับ ถ้าเขามากดติดตามคุณแล้วรับรองเขาไม่ไปไหนหรอกครับ และอีกประเภทหนึ่งก็คือผู้ติดตามชั่วคราว ผู้ติดตามชั่วคราวได้มาจากไหน ผู้ติดตามชั่วคราวจะได้มาจากการแลกเปลี่ยนกันนะครับ สังเกตดูจากกลุ่มต่างๆครับ ทุกคนจะเห็นโพสต์ว่าแลกติดตามกัน ติดตามมาติดตามกลับไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือผู้ติดตามแบบชั่วคราวนะครับ เห็นหลายคนออกมาบ่นว่าผู้ติดตามลดลงนะครับ เดาได้เลยว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคนที่คุณไปแลกมานะครับ ที่ว่าผู้ติดตามลดลงไอ้ที่หายไปนั่นก็คือคนที่คุณเอาไปแลกนั่นแหละครับ ทางที่ดีถ้าอยากได้ถาวรทำคลิปครับทำคลิปที่มันจูงใจให้คนมาดู ให้คนมาติดตาม อันนั้นอ่ะคุณจะได้ผู้ติดตามแบบถาวรเลย ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะเลิกติดตามคุณไหมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนกัน ถือว่าแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ อันไหนที่เพื่อนๆยังไม่รู้ก็อาจจะรู้จากท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครมีอะไรอยากจะให้ผมทำก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับ